อ่ะ ท่ออะไรเรียบร้อย
ใช่ครับ
เรียบร้อย เข้าไปเอาไปนู่นข้างในเตรียมไว้ให้แล้ว อ่าสวัสดีครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่เจ็ดนะฮะ อากาศช่วงนี้เย็น อ่าเออนี่แหละ เวฟร้อยเอส ชานสปีด
ท่อผ่าหมก
เออเสียงไม่ดัง อ่าเดี๋ยวถามก่อนว่า อาร์ ซี เป็นยังไง
อืมโดนใบสั่ง
โดนใบสั่งโดนตำรวจจับใช่ไหม
ใช่
ค่าปรับเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งโอ้ถ้าเป็นนานะถ้านาเป็นตำรวจนะค่าปรับไม่พันหนึ่งแน่นอน สองสามพันนู่นแหละพอรถไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
เออแล้ววันไหนไปเอาออกเนี่ย
ไม่รู้
ยังไม่มีตังค์
รอให้พี่อมเงินให้ ไม่ถึง
<laughs> กี่
ไม่ถึงปีใหม่เจอกัน
กี่วันแล้วนี่
สองวัน
อ๋อจับตอนวันวันอาทิตย์
ใช่จากวันอาทิตย์
อ่า
วันเดียวดิ
วันอาทิตย์เออ
เมื่อวานวันอาทิตย์
เออเฮ้ย
สองวัน
เออ
ลงกับวันนี้มันเป็นสองวัน
วันนี้วันอังคาร วันนี้
นี่วันจันทร์ดิ
เอ้ยใช่ไหม เฮ้ยวันนี้วันอังคารดิเออวันนี้วันอังคาร
สองวันสามวัน
เอออาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้วันอังคารนะครับลืมไปคิดว่าวันจันทร์ วันนี้วันอังคารเอออ่ะ นี่อันนี้เจ้ากุ้ยจะซื้อ ท่อ
ไม่ใส่อาร์ซี
เอาไปให้เพื่อนนะครับแหมอย่ามาหลอกล่อเขา
ถ้าใส่อาร์ซีได้คือใส่แล้ว
อืมมันใส่ไม่ได้หรอก เพื่อนฝากมาซื้อตรงสเปคเลยนะนี่เวฟร้อยเอสชานสปีดเสียงไม่เกินเก้าสิบห้าเดซิเบล เออเอาว่ากันไป อ่าเพื่อนเพื่อนเยอะนะเองเนี่ยอันนี้รถพี่ตุ้มตาม เออ แต่
ถ้าไม่เอามาจำยี่ห้อไม่ได้
เออ แต่แต่รถเจ้าของก็คืออยู่ในของกลางเรียบร้อย
กองกลางนะจ๊ะ
ถ้าเป็นน้าน้าไม่ให้ไถ่หรอกเว้ยไม่ให้ประกันหรอก จะอัดสักสามสี่พันเลยไม่ให้มีเงินไปไถ่เลย
นี่ พี่ลงมาจากกรุงเทพวันปีใหม่ไม่ถึงปีใหม่หรอก วันที่สามสิบนี้ก็ได้เอารถออกสบาย
เออ อ่า อ่ะโอเคเนอะ บอกเพื่อนด้วยแปดร้อยแปดสิบ
ครับ
โอเค เอาไปให้แล้วเอาเงินมาให้เลยนะเออเอาไป แม่ เอาทีมงานมาอีกแล้ว กิ๊ก
เราพี่บ่าวค่าซ่อมนะ
ไปเดี๋ยวเจอกัน เพิ่นไปไหนสวัสดีครับไปซ้อมสนามคนนี้ มารับทำไม